เรื่องศพโลงเย็นโดยธีรชัย เมื่อจะกล่าวถึงนายชาญวิทย์ทุกคนย่อมรู้จักดีเพราะเขาคืออภิมหาเศรษฐีพันล้านระดับประเทศมีธุรกิจหลายอย่างที่ทำเงินให้วันละหลายแสนบาทแต่ก่อนที่เขายังอยู่ประเทศไทยก็ปกติดีทุกอย่างแต่หลายปีมานี่หลังจากที่นายชาญวิทย์กลับจากทำธุรกิจที่เมืองนอกไม่อยู่เมืองไทยเขาก็เปลี่ยนไปลองติดตามดูดีกว่าครับว่าเขามีอะไรที่ไม่ปกติ นายชาญวิทย์เก็บตัวอยู่ในห้องเงียบไม่ให้ใครรบกวนถ้าไม่จำเป็นห้ามรบกวนผู้อำนวยการครับคุณอิวาเซ่แผนกการตลาดที่ญี่ปุ่นมาขอพบครับลดความเย็นของห้องให้เหลือห้าองศาแล้วมีกำหนดเวลาคุยแค่สิบห้านาทีแล้วก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะพาเขาออกไปเข้าใจไหมด็อกเตอร์เข้าใจแล้วครับผู้อำนวยการงั้นก็เชิญเขาเข้ามาได้เลยครับผมต่อมาภายในห้องอันเย็นเยือกด้วยความเย็นห้าองศาของนายชาญวิทย์เชิญตามสบายเลยนะคุณอิวาเซ่ทั้งคู่นั่งคุยกันแต่บังเอิญเวลาเกินไปตั้งสามนาทีกว่าที่นายอิวาเซ่จะออกมาได้สีหน้าของนายชาญวิทย์เริ่มจะไม่สู้ดีนักมีเหงื่อซึมเป็นเม็ดๆทั้งที่อุณหภูมิภายในห้องต่ำถึงห้าองศาเอ๊ะเขาเป็นอะไรของเขานะทำไมผู้อำนวยการถึงร้อนง่ายอย่างนี้นะแปลกทันทีที่แขกจากไปนายชาญวิทย์ก็ตะโกนสั่งด็อกเตอร์นพดลที่คอยควบคุมอุณหภูมิภายในห้องด้วยเสียงอันแหบพร่าปรับความเย็นให้ศูนย์องศาเร็วด็อกเตอร์ครับผู้อำนวยการ ด็อกเตอร์มองผ่านกระจกเข้าไปอีกครั้งเขาก็เห็นผู้อำนวยการนอนทอดกายอยู่บนเก้าอี้นวมตัวใหญ่อย่างสบายอารมณ์แปลกอีกละขนาดศูนย์แกยังนอนอย่างสบายถ้าเป็นเรามีหวังแข็งตายแน่วันทั้งวันนายชาญวิทย์ก็จะขลุกอยู่แต่ภายในห้องที่สั่งทำเป็นพิเศษโดยด็อกเตอร์นพดลจะเป็นคนดูแลแผงควบคุมความเย็นทุกจุดภายในตึกหลังใหญ่ที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษด้วยเงินแปดร้อยล้านวันหนึ่งเขาก็เรียกด็อกเตอร์นพดลเข้าพบเพื่อสั่งงานพิเศษนั่งก่อนสิผู้อำนวยการมีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับทำไมจะรีบร้อนไปไหนล่ะนั่งคุยกันก่อนสิด็อกเตอร์ผมไม่ได้นั่งคุยกับด็อกเตอร์นานแล้วนะตั้งแต่ผมกลับจากเมืองนอกไม่ใช่อะไรหรอกครับคือผมทนความเย็นภายในห้องของผู้อำนวยการไม่ไหวแน่ครับนายชาญวิทย์เห็นด็อกเตอร์นพดลแสดงอาการหนาวสั่นก็หัวเราะชอบใจฮ่าฮ่าฮ่าผมคงติดเอาความหนาวเย็นที่เมืองนอกจนเคยชินก็เลยขาดความเย็นไม่ได้ด็อกเตอร์นพดลเผลอตัวพูดออกไปคำหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจความเย็นขนาดนี้มันเหมือนความเย็นในโลงศพไฟฟ้าที่เขาเอาไว้แช่คนตายโดยเฉพาะนะครับผู้อำนวยการคำพูดของด็อกเตอร์หนุ่มเล่นเอานายชาญวิทย์สะดุ้งโหยงเออผมขอโทษนะครับผู้อำนวยการคือผมเพียงแค่เปรียบเทียบแต่ไม่ได้หมายถึงว่าในห้องนี้เป็นโลงศพหรอกนะครับผู้อำนวยการอย่าเข้าใจผิดนะครับก็ก็คงจะจริงอย่างด็อกเตอร์ว่านั่นแหละก็มันเหมือนโลงแช่ศพจริงแหละนะ <laughs> เออว่าแต่ผู้อำนวยการจะให้ผมรับใช้อะไรหรือครับ คือว่าผมอยากให้ด็อกเตอร์ติดต่อวิศวกรแผนกความเย็นโดยเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นมาออกแบบบ้านหลังใหม่ที่พัทยาให้เก็บความเย็นได้ศูนย์องศาในขณะไฟฟ้าดับถึงสี่สิบแปดชั่วโมงความเย็นอีกแล้วหรือครับอ้าวก็ใช่นะเซ่เพราะคุณก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าผมขาดความเย็นไม่ได้แล้วจะให้ผมติดต่อช่างมาเมื่อไหร่ล่ะครับยิ่งเร็วยิ่งดีงั้นผมขอตัวก่อนนะครับแล้วผมจะจัดการให้เรียบร้อยภายในหนึ่งอาทิตย์ขอบใจด็อกเตอร์วันหนึ่งอากาศร้อนกว่าทุกวันแต่ก็บังเอิญไฟฟ้าเกิดดับขึ้นมาในทันทีภายในห้องนายชาญวิทย์เริ่มรู้ทันทีถึงอุณหภูมิที่กำลังจะเปลี่ยนไปเพราะเครื่องทำความเย็นหยุดทำงานเพราะไฟฟ้าดับมามันเกิดอะไรขึ้นด็อกเตอร์ทำไมไม่ปรับอุณหภูมิในห้องของผมท่านผู้อำนวยการครับคือว่าวันนี้เขางดจ่ายกระแสไฟฟ้าถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอะไรนะงดจ่ายกระแสไฟฟ้าไม่ไม่เป็นอะไรไปหรือครับถึงไฟฟ้าจะดับแต่ภายในห้องนี้ยังเก็บความเย็นได้ถึงลบหกองศานะครับผู้อำนวยการมันไม่เพียงพอสำหรับผมเข้าใจไหมโอ้ผู้อำนวยการใช่แล้วสิ่งผิดปกติกำลังเกิดขึ้นกับนายชาญวิทย์แล้วใบหน้านั่นไม่ทุกสัดส่วนในร่างกายของนายชาญวิทย์เริ่มเน่าแล้วนี่มันเกิดอะไรกันพระเจ้าแล้วทุกอย่างก็จบลงที่เก้าอี้นวมตัวนั้นร่างกายอันเน่าเฟะของนายชาญวิทย์นอนทอดกายเน่าเปื่อยอยู่ตรงนั้นความตายก็คือความตายอยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะร่ำรวยแค่ไหนก็หนีเอื้อมมือแห่งยมทูตไปไม่ได้จริงไหมล่ะครับน้องๆเรื่องฝันอาฆาตโดยเทนกา อย่าอย่าเข้ามานะมาลินีพยายามวิ่งหนีจากผู้หญิงนิรนามคนหนึ่งอย่างสุดชีวิตช่วยด้วยแกจะหนีไปไหนผู้หญิงคนนี้ถือมีดวิ่งไล่มาลินีอย่างคลุ้มคลั่งคล้ายคนบ้าฉันจะฆ่าแกโอ้ยมาลินีวิ่งหนีจนสะดุดขาล้มลงมาลินีจึงหันไปเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนนั้นท่าทางที่หน้าตาดุดันอาฆาตพยาบาทเหมือนโกรธมาลินีมานานนับปีแกหนีฉันไม่พ้นแล้วอย่าอย่าอย่าทำอะไรฉันเลยแกตายเสียเถอะผู้หญิงคนนั้นใช้มีดจ้วงแทงมาลินีอย่างไม่ยั้งมาลินีสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายอย่าอย่าทำอะไรฉันโอ้เราฝันร้ายอีกแล้วหรือนี่แปลกจังทำไมเราฝันแบบนี้มาหลายคืนแล้วเมื่อหันไปมองศักดิ์แฟนหนุ่มก็พบว่าเขายังคงนอนหลับสนิทศักดิ์คะมาฝันร้ายอีกแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครทำไมถึงอยากจะฆ่าเราเช้าวันรุ่งขึ้นศักดิ์คะเมื่อคืนมาฝันร้ายอีกแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะฆ่ามามาฝันอย่างนี้มาหลายคืนแล้วแล้วมารู้จักผู้หญิงคนนั้นไหมเคยเห็นหน้าเขามาก่อนหรือเปล่าไม่เคยแต่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเกลียดและอาฆาตมามากมาลินีเล่าความฝันที่ผ่านมาให้ศักดิ์ฟังแต่มากลัวจังเลยมันก็แปลกนะแต่มาอย่าคิดมากเลยยังไงมันก็แค่ความฝันอย่ากลัวเลยโบราณเขาว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี อ้อผมมีข่าวดีจะบอกมาด้วยละว่าไลตกลงยอมหย่ากับผมแล้วจริงเหรอคะมาดีใจจังแล้วจะหย่ากันเมื่อไหร่คะคงจะไม่เกินอาทิตย์หน้าทนายผมกำลังจัดการให้อยู่พอจัดการเรื่องสินสมรสเสร็จก็เรียบร้อยดีจังเลยต่อไปเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยสักทีมาเบื่อเป็นเมียน้อยเมียเก็บเต็มทีแล้วแล้วคุณทำยังไงเธอถึงได้ยอมหย่าตอนแรกเห็นจะไม่ยอมท่าเดียวผมบอกเธอว่าผมจะเอาลูกไว้แล้วจะไม่ให้เธอเจอลูกอีกแค่นี้เหรอคะใช่แค่นี้วลัยก็ยอมหย่าแล้วเพราะวลัยกลัวจะไม่ได้เจอลูกอีกไม่ใจร้ายกับเธอไปหน่อยเหรอผมแค่ขู่เธอเท่านั้นเองคืนต่อมาขณะที่มาลินีกำลังนอนรอศักดิ์กลับจากทำงานมาลินีก็เคลิ้มหลับไปเวลาผ่านไปมาลินีตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในที่ที่แห่งหนึ่งที่นี่ที่ไหนมาลินีมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในห้องนี้ด้วยนั่นใครน่ะใครใครอยู่ตรงนั้นฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก <laughs> เอ๊ะเธอเธอนั่นเองตายซะเถอะนางผู้หญิงคนชั่วอย่าเดี๋ยวก่อนเธอจะฆ่าฉันทำไมแกทำให้ชีวิตฉันพังฉันจะฆ่าแกตายซะเถอะอย่าอ้า มามาคุณเป็นอะไรหรือเปล่ามาคุณฝันร้ายอีกแล้วเหรอคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณศักดิ์คุณกลับมาแล้วเหรอคะมาฝันร้ายอีกแล้วมันน่ากลัวมากไม่เป็นไรหรอกแค่ฝันเท่านั้นเองมาไม่เป็นอะไรใช่ไหมมารู้สึกปวดหัวจังเลยค่ะผมจะไปเอายามาให้นะคุณนอนพักก่อนหลังจากศักดิ์ออกไปแล้วมาลินีก็ล้มตัวลงนอนต่อเวลาผ่านไปมาลินีก็ตื่นขึ้นมาอีกพบว่าศักดิ์ยังไม่กลับเข้ามาทำไมไปเอายานานจังออกไปตามดีกว่าศักดิ์ศักดิ์ศักดิ์คะคุณพระช่วยมาลินีพบร่างไร้วิญญาณนอนจมกองเลือดอยู่ศักดิ์เอ๊ะเธอ ไม่ต้องตกใจต่อไปก็ถึงตาแกแล้วผู้หญิงคนนี้คือคนที่อยู่ในฝันของมาลินีเธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเธอคนในฝันนี่ทำให้มาลินีเข้าใจว่าตัวเองกำลังนอนฝันร้ายอยู่ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ความฝันเราไม่ต้องกลัวผู้หญิงบ้าคนนี้ฆ่าเราให้ตายจริงๆไม่ได้เพราะตอนนี้มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเองเชิญเลยคุณอยากจะฆ่าฉันก็เชิญเลยฉันไม่กลัวหรอกงั้นก็ตายเสียเถอะแกโอ้ยโอ้ยทำไมถึงเจ็บจังเลยก็ทุกครั้งมันไม่เจ็บแบบนี้หรือว่ากว่าที่มาลินีจะแยกออกระหว่างความจริงกับความฝันก็สายไปเสียแล้วมันเป็นความจริงเช้าวันต่อมาก็มีข่าวรายงานฆาตกรรมโหดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานข่าวเด่นเช้านี้เมียเก่าหึงโหดบุกฆ่าสามีกับเมียใหม่ตายคาคอนโดเหตุเกิดเมื่อโอ้ได้เรื่องมาเขียนอีกแล้ว เรื่องตายยกครัว โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา บ้านหลังใหญ่ราคาหลายสิบล้านเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่หลังนี้เป็นบ้านของเจ้าของโรงงานเจียระไนพลอยส่งนอกครอบครัวนี้มีทั้งหมดห้าคนพ่อแม่ลูกสาวสองลูกชายคนโตหนึ่งตอนปลูกบ้านไม่ได้ทำพิธีเซ่นไหว้เจ้าที่เพราะไม่สนใจบอกว่าเป็นเรื่องงมงายตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ทุกคนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดนางแพรนั่นเธอพาใครมาเห็นยืนอยู่ข้างนอกเปล่านะแม่แพรก็มาคนเดียวทำไมต้องหาเรื่องแพรด้วยตาฉันไม่ได้บอดนะคิดเหรอว่าฉันจะไม่รู้ว่าแกคบผู้ชายนะแม่แพรโตแล้วนะไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลยนะที่แพรจะคบหาผู้ชายแกยังเรียนไม่จบอะไรกันแม่เอะอะโวยวายนี่เธอไปไหนมานะแพรเพิ่งกลับมาป่านนี้มันเรื่องของแพรนะเรียนอย่างเดียวปวดหัวก็ต้องมีเปิดหูเปิดตาบ้างดีกว่าแกไม่ยอมเรียนวันๆเล่นแต่เน็ตลามกฮึหนวกหูชิบหายไม่รู้จะเอะอะกันทำไมลูกตาลวันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูกไม่สบายหรือเปล่าตายจริงตัวร้อนนี่นะหนูเปล่าเป็นไข้นะแม่อย่ามายุ่งนางสำรวยเป็นคนที่รักลูกตาลมากกว่าใครเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีคุณทำไมปล่อยให้ตาลอยู่แต่บ้านไม่ยอมให้ไปเรียนลูกตาลไม่สบายนะคุณหยุดแค่วันสองวันจะเป็นอะไรไปล่ะเจ้าโชดก็อีกคนทำไมลูกแต่ละคนถึงไม่เอาถ่านแบบนี้เพราะคุณคนเดียวที่ไม่ใส่ใจอบรมสั่งสอนลูกไปอารมณ์เสียอะไรมาถึงมาระบายกับครอบครัวคุณก็ทำแต่งานอย่างเดียวให้เวลากับครอบครัวบ้างไหมคุณสามารถถ้าผมไม่ทำงานมากแบบนี้จะเป็นเถ้าแก่เจ้าของโรงงานได้อย่างไรแล้วบ้านที่เราอยู่ก็ราคาหลายสิบล้านอย่างคุณมีปัญญาหรือเปล่าคุณมีหน้าที่ดูแลลูกแล้วอบรมลูกยังไงถึงได้ไม่เอาไหนสักคนวันๆเอาแต่ถลุงเงินเล่นๆเสียคนหมดต่อมาปลายปีห้าสี่คุณสามารถเริ่มดื่มหนักเพราะพิษเศรษฐกิจตกต่ำเป็นหนี้หุ้นส่วนหลายร้อยล้านคุณสามารถเมามาอีกแล้วอย่ามายุ่งกับผมผมไปดื่มกับเพื่อนมาคลายเครียดเออทั้งน้ำท่วมทั้งขาดทุนคราวนี้แหละตายแน่ฉันไม่น่าลาออกจากข้าราชการเลยมีเรื่องอะไรหรือคุณฉันเห็นคุณบ่นอยู่คนเดียวฮึเมาอย่างกับคนจรจัดข้างถนนนางสำรวยปรึกษาเพื่อนบ้านก็ถูกทักว่าเจ้าที่แรงเป็นแบบนี้มานานเท่าไหร่ก็เพิ่งเป็นนะพอย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงไปไม่รักกันเหมือนตอนอยู่ปากช่องฉันควรทำอย่างไรดีถามอะไรหน่อยก่อนที่จะปลูกบ้านได้ทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตเจ้าที่หรือเปล่านางสำรวยไม่มีคำตอบเพราะเธอไม่เคยสนใจเรื่องทำนองนี้เลยแม่นี่ยีนเพื่อนของตาลเองนะแม่บอกว่าเป็นแฟนแม่จะไปว่าอะไรลูกตาลของแม่ลูกตาลพาผู้ชายมานอนที่บ้านคุณพ่อรู้จะว่ายังไงปวดหัวเหลือเกินเจ้าโชดก็เที่ยวแต่นางแพรก็ไม่เข้าบ้านลูกตาลก็พาผู้ชายมานอนค้างคืนทำไมวุ่นวายอย่างนี้อยู่มาวันหนึ่งแกทำอะไรให้ฉันกินทำไมรสชาติไม่ได้เรื่องท่ามกลางที่สายตาทุกคนมองนายสามารถล้วงเอาปืนขึ้นมาด้วยอารมณ์โมโหใส่แม่ครัวพ่อ คุณ พ่อใจเย็นๆสิป้าศรีก็ทำกับข้าวมาให้เราหลายปีแล้วนะ หุบปากไปซะนางแพรแกไม่ต้องมาสอนพ่อ อย่าเล่นปืนนะพ่อนี่ลูกๆทั้งนั้นพ่อเป็นอะไรไปหรือครับแกเหมือนกันเจ้าโชดวันๆได้แต่ขับรถพาผู้หญิงผลาญเงินคิดว่าตัวเองดีมากแค่ไหนพ่อทำงานไม่มีเวลาพักผ่อนแต่พวกแกกลับทำตัวไร้ค่าไม่มีดีไม่เอาทานสักอย่างวันนี้แหละฉันจะระบายเรื่องราวหนักอกทั้งหมดส่วนลูกแพรก็เอาแต่เที่ยวไม่มีความเป็นกุลสตรีโรงเรียนก็ไม่ยอมไปไม่รู้อีกกี่ปีถึงจะจบออกมาช่วยงานพ่อลูกตาลก็อีกคนถูกตามใจจนเหลิงคิดว่าพ่อไม่รู้เหรอว่าไปทำอะไรอะไรไว้นอกบ้านทำไมทุกคนเปลี่ยนไปเช่นนี้ทุกคนนิ่งฟังนายสามารถหัวหน้าครอบครัวโดยไม่มีใครกล้าโต้แย้งนับจากวันนั้นก็ต่างคนต่างไม่พูดคุยต่างก็ก้มหน้าไปตามหน้าที่และอำเภอใจของแต่ละคนตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ทำไมครอบครัวเราไม่มีความสุขมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนดูจงเกียรติจงชังเราเหลือเกินทั้งๆที่เราเป็นพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะอะไรดวงโยมกำลังมีเคราะห์หลวงพ่อขอเตือนระวังอารมณ์ตัวเองไว้ให้มากและที่สำคัญควรพาลูกเมียไปสะเดาะเคราะห์อาจผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วมันเกี่ยวกับบ้านไหมครับหลวงพ่อเพราะตอนปลูกบ้านผมไม่ได้ทำพิธีอะไรกับเจ้าที่เจ้าทางเลยอันนั้นก็มีส่วนเพราะเดิมทีที่นั่นเป็นป่าช้าเก่าโยมควรทำบุญบ้านเอาอย่างนี้แล้วกันนะโยมพาทุกคนในบ้านมาให้หลวงพ่อสะเดาะเคราะห์ให้เรื่องทำบุญบ้านค่อยคุยกันอีกทีนึงครับหลวงพ่อนายสามารถมาปรึกษากับหลวงพ่อและดูดวงแต่ก็ยังไม่ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำงานก็ยุ่งไม่มีเวลาทำตามหลวงพ่อบอกเลยจริงๆนางสำรวยก็มักเห็นอะไรแปลกๆอยู่เป็นประจำนั่นคุณมากับใครใครกันนั่งอยู่เบาะหลังรถคุณน่ะคุณสามารถอะไรคุณตาฝาดหรือไงนี่ผมมาคนเดียวคุณก็เห็นอ้าวแล้วนี่ลูกแพรลูกตาลไปไหนซะละคุณจะหกโมงแล้วยังไม่เลิกเรียนอีกหรือคุณตักเตือนลูกบ้างหรือเปล่าหรือว่าชอบให้ลูกทำตัวเหลวไหลจะหาเรื่องทะเลาะไปทำไมลูกก็โตๆกันทุกคนแล้วนั่นลูกตาลมาแล้วทำไมถึงร้องไห้แบบนั้นแกเป็นอะไรหรือถึงได้ร้องไห้มาอย่างนั้นลูกตาลสาววัยสิบหกหมกอยู่ในห้องไม่ยอมพบหน้าใครผิดสังเกตจึงเปิดประตูเข้าไปดูลูกตาลเธอทิ้งจดหมายลาตายและบอกความในใจ นี่ลูกตาลท้องกันหรือถึงได้คิดสั้นแบบนี้หลังเกิดเหตุไม่ทันได้เผาศพแกคือต้นเหตุทำให้ลูกเป็นแบบนี้นั่นคุณจะทำอะไรพ่อกับแม่ทำไมไม่อยู่วัดเฝ้าศพลูกตาลนะไปไหนกันมาบ้านหรือเปล่าเฮ้ยเสียงปืนพ่อแกมาก็ดีแล้วจะได้ตายกันให้หมดแกมันไม่ใช่ลูกฉันนี่มันอะไรกันพ่อโอ้นั่นผี
มาอยู่บนหัวฉันไม่เคยทำความเคารพพวกแกสมควรตาย
พี่โชติแม่
แกอีกคนที่ต้องตายตามทุกคนไปเป็นบริวารให้แกข้า
พ่อเป็นบ้าไปแล้ว
แม่น้องและพี่ชายแกมันตายกันหมดเหลือพ่อกับแกนี่แหละ
ไม่ใช่เสียงพ่อไม่
เอ็งจะไปไหนทุกคนเขาอยู่นี่แล้วแกต้องมาอยู่กับเราทุกคนเฮ้อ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 ผี
บ้านหลังราคา สี่สิบ ล้านสภาพอันรกร้างกลับมีป้ายปิดประกาศแขวนที่หน้าบ้านรับสมัครแม่บ้านด่วนเงินเดือน สามหมื่น บาท ฝากกดซับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับเพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูนขอบคุณครับ